ปันเตปวาเรมิทิเตนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาวทันตุมังอายสมะโตอนุกัมปังอุปาทยปัสสันโตปฏิกริสามิ ทุติยัมปิปันเตสังฆังปวาเรมิทิเตนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาวทันตุมังอายสมะโตอนุกัมปังอุปาทยปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิปันเตสังฆังปวาเรมิทิเตนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาวทันตุมังอายสมะโตอนุกัมปังอุปาทายปัสสันโตปฏิกริสามิ
เอาก็ขอโอกาสทุกๆรูป นะ จริงๆการปวารณาเนี่ย นะเป็น มูลเหตุของการปวารณา มีอยู่นิดหนึ่ง คือสมัยหนึ่งเนี่ย พระจำพรรษาอยู่ที่แคว้นโกศล แล้วก็มา กราบพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสถาม สารทุกข์สุขดิบของพระแต่สุดท้ายพระเหล่านั้นก็บอกว่า คือในช่วงอยู่กันในพรรษาเนี่ย ไม่พูดอะไรไม่พูดไม่จากันเลย นะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเอ้ย เหมือนกับประพฤติวัดเหมือนกับโมฆวัตคือเป็นวัดของสัตว์เดรัจฉานที่อยู่กันไม่พูดกัน ฉะนั้นก็เลยบัญญัติให้มี การ ปวารณากัน เมื่อออกพรรษาจะจากกันไป อันนี้ส่วนหนึ่ง ที่นี้พระพุทธเจ้าและพระสาวก ทรงเคยปวารณาไหม ใน ในครั้งพุทธเจ้าเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาอยู่ที่ปุพพารามของนางวิสาขามหาอุบาสิกา พอออกพรรษาแล้ว ก็ได้ปวารณาต่อสงฆ์ โดยประชุมสงฆ์จำนวนห้าร้อยองค์ พระสงฆ์เหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด และพระสงฆ์เหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้ทรงอภิญญาคือทรงอภิญญาหก ชลพิญโย วิชาสาม เป็นเจโต ภาควิมุตติ แล้วก็เป็นผู้ ผู้เป็นปัญญาวิมุตติพูดง่ายๆคือหมดกิเลสทั้งหมด ทีนี้พอปวารณาพระองค์ก็ บอกกับสงฆ์ ว่ามีอะไรที่จะ บอกกล่าว หรือติเตียนก็ติเตียนได้ นะ เพราะว่าตอนนั้นอนุญาตแล้วให้บอกให้กล่าวให้ตักเตือน โดยไม่ถือโทษแล้วก็ไม่โกรธเคืองกัน ฉะนั้นก็เลยถามพระสารีบุตรพระสารีบุตร ก็บอกว่าไม่มีอะไรจะกล่าวไม่มีอะไรจะ ติเตียนนะก็คือตอบปฏิเสธ แล้วพระสารีบุตรก็ บอกกับสงฆ์ว่าแล้วสงฆ์มีอะไรจะกล่าวมีอะไรจะบอกมีอะไรจะ ตักเตือนไหมพระสงฆ์เหล่านั้นก็ตอบปฏิเสธ และสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็รวมทั้งหมดว่าแล้วสงฆ์ มีอะไรจะบอกกล่าวตถาคตบ้าง พระสงฆ์เหล่านั้นก็ปฏิเสธ เพราะว่าท่านเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดแล้วก็เลยไม่ไม่มีอะไรจะบอกจะกล่าวจะตักเตือนเพราะเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง อันนี้คือคือการปวารณาและปวารณาอีกอย่างหนึ่ง ของท่านพระโมคคัลลานะนั้นเป็นการพิจารณาหรือเทียบเคียงตนเอง ในเรื่องของ ความประพฤตินะความประพฤติว่าเป็นคนหัวดื้อไหมเป็นคน ถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ไหมเป็นคนมักโกรธไหมเป็นคนริษยาไหมเป็นคนเวลา โจทย์แล้วก็ พูดทะเลถลายออกนอกเรื่องนอกราวไหมอันนั้น มีมารยาหรือเปล่าอะไรพวกนี้ทั้งสิบหกข้อนะในอนุมานสูตร อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ ที่ท่านกล่าวเอาไว้ ฉะนั้นสิ่งที่ อยาก จะ บอกกับคณะสงฆ์ทุกๆรูป นะก็คือเราอยู่ร่วมกัน นะก็ อาจจะมีข้อ บกพร่อง เพราะเรายังเป็นปุถุชนกันอยู่และบางครั้งก็มีข้อตำหนิติดติง มีข้อโต้แย้ง มี ข้อขัดเคืองใจ นะฉะนั้นวันนี้ นะเป็นวัน ปวารณานะพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ปวารณา ก่อนออกพรรษานะออกพรรษาจริงๆก็คือพรุ่งนี้แหละนะปวารณาแล้วก็ออกพรรษา ก็ให้ เรียกว่าให้ปวารณาต่อกัน นะให้เราปวารณาต่อกันโดยให้มีจิตเมตตานะปรารถนาดีแก่กัน รูปไหนที่เคยคิดไม่ดีเคยพูดไม่ดี เคยทำไม่ดี นะ ต่อรูปใดรูปหนึ่งหรือต่อคณะสงฆ์โดยรวม หรือแม้ต่อ ครูบาอาจารย์นะต่อ ประธานสงฆ์ต่อเจ้าวาดหรือต่อผู้ช่วย ต่อวิปัสสนาจารย์ รูปใดรูปหนึ่งนะก็ขอให้ ให้เราละทิ้งความรู้สึกเหล่านั้นให้อโหสิกรรมแก่กันและกัน เพราะเราจะได้ เรียกว่า ถ้าเป็นธรรมเนียมในสมัยก่อนเมื่อออกพรรษาแล้วก็ต่างรูปต่างก็จาริกไป ในระยะหลังๆมาก็ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างก็อยู่วัดด้วยกันนั่นแหละ แต่อะไรที่มันเกิดขึ้นในระหว่างนั้นเราก็ อโหสิกรรมนะการให้อภัย ซึ่งกันและกันนั้นเป็นเรื่องที่ดี ฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกรูป ทุกองค์ ได้อโหสิกรรมและให้อภัยซึ่งกันและกัน หากแม้นว่าอะไรก็ตามนะในช่วงที่ท่านมาอยู่ ร่วม กัน ในวัด Bhaddanta Asabharam เนี่ย ถ้าอะไรที่ผมคิดไม่ดีกับท่านผมพูดไม่ดีกับท่าน ผมทำอะไรไม่ดีทำให้ท่านอึดอัดขัดเคืองน้อยเนื้อต่ำใจ หรือมีปฏิกิริยาอะไรต่างๆก็ขอให้ท่าน ได้อโหสิกรรมให้กับผมด้วยก็แล้วกัน หรือในกรณีที่ท่านคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ติฉินนินทาทั้งต่อหน้าและลับหลัง กรรมอันใดก็ตามก็ขอให้ กรรมอันนั้น ที่ท่านทำแล้วนั่นน่ะให้เป็นอโหสิกรรม นะให้เป็นอโหสิกรรมไปแล้วก็ขอให้ ทุกรูปทุกองค์ ที่บวชอยู่ในพระพุทธศาสนาหรือแม้มีกิจอันจำเป็นสิกขาลาเพศไปก็ขอให้มีความสุขทั้งกายและใจ เจริญในธรรมเจริญในวินัย เจริญในการประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป จนไปถึงจุดมุ่งหมายสูงสุด ก็คือพระนิพพาน ทุกรูปทุกองค์เทอญ ผมขออนุญาตกล่าวปวารณาเป็นภาษาบาลีต่อพระสงฆ์ทุกรูปณ บัดนี้ธรรมอาวุโส ทัปปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมัง อายัสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ทุติยัมปิอาวุโสสังคัมพันเตปวาเรมิทิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวาวะทันตุมังอายัสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิอาวุโสสังคัมพันเตปวาเรมิ ทิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะทันตุมังอายัสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ขอพระสงฆ์จงอาศัยจิตเมตตาด้วยได้เห็น ด้วยได้ยินได้ฟัง หรือด้วยสงสัย ขอสงฆ์ทั้งหลายจงว่ากล่าวและตักเตือนกับผมได้ เมื่อ พระสงฆ์ว่ากล่าวหรือตักเตือนกับผมได้แล้วก็จะได้แก้ไขปรับปรุงแล้วก็สำรวมระมัดระวังเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญในพระธรรมวินัยยิ่งยิ่งขึ้นไป